คุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องราวความเดือดร้อนเป็นปัญหาคลาสสิกอีกแล้วถนนเป็นหลุมเป็นบ่อล่าสุดที่ขอนแก่นค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหสภาพถนนนี่ไม่พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะกระทั่งมีหญิงสาวท้องแก่รายหนึ่งบอกว่าต้องยอมเดินลงมาเดินค่ะคุณผู้ชมไปดูภาพกันก่อนค่ะ
โอ้ยว่าคืนดอกว่าคืนดอกเมื่อหลุมดูหลุมไม่ได้ยานกระโดด
เอาคือว่าคืน เอา
ไปหยังสิไปออกลูกแต่ก็คือรถออก
เอา
ไปดอก
เอาคือปักเอาสาคือเอาลูก
ว้า
เอาคือปักเอาสา
หลุมไหนกระโดดลูกคอยสิออกตรงนี้
เอายางไปแล้วแม่ไปรถน้ำแล้วคือเป็นสั้นคือเป็นสั้น
ลูกคนละ หลุมไหลกระโดดแม่ไปถึงไปเอาลูกกันที่ไหนเอาตรงนี้ว่าเบิ่งหลุมลูกกับแม่
คุณผู้ชมคะในคลิปเนี่ยบอกว่าอย่าเรียกเลยว่าถนนเรียกว่าถนนบนดาวอังคารดีกว่าหลุมเยอะอะไรขนาดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสภาพถนนที่บ้านหนองย่าปล้องอำเภอมัญจาคีรีที่ขอนแก่นค่ะมีทั้งหลุมทั้งบ่อจนแทบไม่เหลือเขาของถนนสาธารณะที่มีผู้ใช้สัญจรเป็นหลักเจ้าของคลิปก็บอกว่าเดินเท้าน่าจะทำความเร็วได้มากกว่ามั้งแถมยังปลอดภัยด้วยโดยเฉพาะคนท้องคนไส้หากฝืนนั่งรถเจอแรงกระแทกจากหลุมลึกที่มีตลอดทางแบบนี้อาจจะเสี่ยงคลอดก่อนกำหนดหรือเปล่าแล้วเจ้าของคลิปก็แจ้งว่าหลังจากพลังโซเชียลเข้ามาช่วยกันแชร์มาช่วยกันโพสต์
อืม
จนกลายเป็นมีหน่วยงานค่ะเข้ามาแก้ไขมาแสดงความรับผิดชอบล่าสุดก็ดำเนินการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะพลังโซเชียลอีกแล้วทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูอีกที่หนึ่งส่วนถนนภายในอุทยานสวรรค์หนองเจ็ดเส้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองคุณผู้ชมโอ้โหนี่เห็นไหมคะนี่ทรุดเป็นหลุมยาวลึกกว่า1เมตรนะคะระยะทาง50เมตรถนนเส้นนี้มี2ช่องการจราจรค่ะแต่ว่าทรุดพังหายไป1ช่องการจราจรมีการนำเสาเข็มมาปักไว้เพื่อไม่ให้จุดที่ทรุดขยายวงกว้างไปมากกว่านี้คือตอนนี้ทำได้แค่นี้ก่อนต้องเตือนก่อนว่าเอ้ยตรงนี้มันมีช่องนะตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าถนนเนี่ยใช้ได้แค่เส้นเดียวเท่านั้น
โอ้ อืม ครับ
นอกจากจุดนี้แล้วโดยรอบอุทยานสวรรค์หนองเจ็ดเส้นซึ่งมีระยะทางกว่า8กิโลเมตรสภาพถนนก็ไม่ต่างกันชำรุดเสียหายเกือบทั้งหมดคุณผู้
อืม โอ้นี่
โอ้ดูสิดูสิ
ชมเห็นไหม
เป็นคลื่นเลยอ่ะ
คือเป็นคลื่นเป็นหลุมเป็นบ่อและไม่เรียบนะคะ
เออ ถนนแตกเลยนะ
ค่ะจากภาพก็จะเห็นว่าถนนเส้นนี้มีคนหลายกลุ่มเข้ามาใช้ประโยชน์นะคะเพราะว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับพี่น้องประชาชนหลายคนก็จะมาวิ่งมาออกกำลังกายกันบางคนก็มาปั่นจักรยานแล้วก็ยังเป็นเส้นทางสัญจรให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยจากสภาพถนนเนี่ยก็ทำให้หลายคนกังวลว่าจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเร่งดำเนินการซ่อมแซมพร้อมอดตั้งคำถามไม่ได้ว่าทำไมถนนถึงทรุดเร็วทั้งที่เพิ่งซ่อมแซมไปได้ไม่นานนี้เอง
เขาเรียกว่าเป็นถนนฝึกสตินะครับอุทยานสวรรค์หนองเจ็ดเส้นฝึกสติเวลาขับรถใช้รถใช้ถนนต้องมีสติเยอะๆ
ค่ะ
แต่มันจะอันตรายตอนที่ไปออกกำลังกายกันนะเป็นอุทยานนะ
เนาะ
ค่ะ
คนไปใช้ประโยชน์กันเยอะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งหน่อยเข้าไปดูแลในพื้นที่หน่อยนะครับ